นี่ฉันเป็นลูกแม่นะ
ทดสอบโปรเจคเตอร์ Acer นะครับ Acer P1223 นะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับฉายกลางวันเลยนะครับ นี่ครับเปิด แสงสว่างเข้ามาครับ ทำการฉายกลางวันเลยครับ Acer P1223 นะครับตัวนี้ 3,500 ลูเมนนะครับตัวนี้ ระยะตั้งมันใกล้เกินไปนะครับเลยฉายได้ไม่เต็มจอเท่าที่ควรนะครับได้จอเล็กๆเองนะครับแต่ก็ สุดยอดนะครับตัวนี้ 3,500 ลูเมนครับฉายกลางวันได้เลยนะครับ Acer Projector ครับ Acer P1223 ครับความสว่าง 3,500 ลูเมน Contrast Ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ
เลิกกวาด
768 หรือว่า
ผมได้งานแล้วผมจะเลิกกวาดกำหนดมาแล้ว
XGA ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับฉายกลางวันแบบนี้
ฉันเป็นคนกวาดถนนแต่ว่าลูกชายฉันจะต้องได้ดีกว่านี้
ภาพแสงก็ถือว่าแรงนะครับคุณผู้ชม
โลกนี้มันโหดร้าย
ใช้ได้
มีเงินก็เสียงดังอยากทำอะไรก็ได้
ดีทีเดียวนะครับ นี่ครับก็
ไม่มีเงินก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง
แสงสว่างก็เข้ามาก็เปิดแสงเข้ามานะครับ ก็ทำเป็นจอภาพยนตร์เล็กๆนะครับเพื่อทดสอบนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ Acer ตัวนี้รองรับระบบภาพ3มิตินะครับหรือว่า 3D นะครับหรือ 3D Ready นะครับรองรับระบบภาพ3มิติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องต่อ VGA 2 ช่อง HDMI 1 ช่องนะครับถือว่าสวยงามครับผมทดสอบฉายภาพยนตร์จีนเก่านะครับ
ช่วยรับหน่อยนะคะ
ก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับสั่งซื้อโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับทดสอบแล้วเนี่ย แสงสี สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับผมใช้ลำโพงโซนี่นะครับในการ ทดสอบนี่ครับใช้ตัวนี้ในเป็นการตัวขับนะครับใช้ line in เข้ามา สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Acer โปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ